สวัสดี ซาบายดีบ่ สบายดีประเทศลาว วันนี้ก็อยู่ที่ประเทศลาวกำลังนั่งอยู่ที่ อ่ารถ รถไฟนะครับ มันก็ได้บรรยากาศเนี่ย วันนี้ยามาก็เลยมีคลิปการร้องเพลงให้เข้ากับบรรยากาศในประเทศลาว ก็คือเพลงนี้ครับเขี้ยวเสือนั้นมันเหลือลาย แต่ว่าเขี้ยวเสือไฟมันเหลือเชื่อ เป็นความเชื่อของคนเรา มีมาก่อนเก่าเราขานสืบไป หวังว่าคงจบแค่นี้ดีกว่า เพราะถ้าร้องอีก เสือสมิงอาจจะออกมาได้สบาย